สวัสดีครับท่านผู้ชมผมดร.ศิรวัฒน์ คองบุญจากวิทยาลัยสงฆ์จันทบุรีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับวันนี้ทางรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมมาสัญจรยังวัดป่าประดู่พระอารามหลวงอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองนะครับซึ่งมีท่านพระครูโสภิตปัญญากรซึ่งท่านเป็นพระมหาเถระที่ส่งเสริมสนับสนุนในด้านการศึกษาทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกและเป็นสถานที่ตั้งของสถาบันอุดมศึกษาก็คือมหาวิทยาลัยสงฆ์ระยองนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่วัดป่าประดู่แห่งนี้ท่านผู้ชมครับวัดป่าประดู่นั้นมีพระพุทธรูปปางสีหสายญาติซึ่งตะแคงซ้ายหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับซึ่งปรารภมาจากเหตุการณ์พระองค์แสดงยมกปาฏิหาริย์ก็คือการแสดงธรรมที่เป็นคู่ๆก่อนที่จะเสด็จไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และก็ได้เสด็จลงจากเทวโลกเมื่อเร็วๆนี้นะครับที่เราได้ทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ ฉะนั้นตะแคงซ้ายก็มาจาก การแสดงยมกปาฏิหาริย์นั่นเองและที่ชื่อว่าวัดป่าประดู่นั้นก็คือมีต้นประดู่มากมายปัจจุบันก็เหลือต้นใหญ่ๆอยู่ต้นเดียวนะครับซึ่งท่านพระครูโสภิตปัญญากรท่านก็พยายามปลูกเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่ามีความสำคัญทางพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะครั้งหนึ่งนะครับพระองค์ประทับอยู่ที่ไม้ป่าประดู่ลายพระองค์ตรัสถาม สาวกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายไม้ในป่ากับไม้ในกำมือของตถาคตอันไหนมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายก็ตรัสว่าไม้ในป่ามากกว่าพระพุทธองค์บอกว่าพุทธธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ที่พระองค์แสดงนั้นอุปมาเหมือนกับใบไม้ทั้งป่าแต่นำมาสอนเพียงกำมือเดียวฉะนั้นป่าประดู่จึงมีความเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาโดยตรงนะครับวันนี้ท่านผู้ชมจะได้ติดตามดูสิ่งที่น่าสนใจโดย คุณเฉลียวราชบุรีรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดระยองกันนะครับขอเชิญท่านติดตามรับชมได้เลยครับ
วันนี้จะนำท่านมาสู่วัดโบราณวัดสำคัญวัดหนึ่งของจังหวัดระยอง คือวัดป่าประดู่พระอารามหลวงครับวัดนี้ก็ถือเป็นวัดที่สร้างมาแล้วไม่น้อยกว่า 400 ปีนะครับตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาครับบางช่วงบางตอนก็อาจจะเป็นวัดร้างไปบางช่วงขณะนะครับแล้วก็ได้รับการปฏิสังขรณ์นะครับตั้งแต่ยุค ต้นรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบันนี้ครับวัดนี้ก็มีโบราณสถานโบราณวัตถุนะครับที่น่าสนใจซึ่งเป็นสถานที่นักท่องเที่ยวนะครับได้มา เคารพสักการะเป็นประจำนะครับ อันดับแรกที่เราอยากจะนำเสนอก็คือ พระวิหารของอดีตเจ้าวาด นะครับซึ่งจะเป็นพระรูปหล่อของเจ้าวาดทุกองค์ของวัดป่าประดู่นะครับซึ่งแต่ละองค์นั้นส่วนมากก็จะเป็น เจ้าคณะจังหวัดนะครับก็ถือเป็นพระที่มีความสำคัญระดับจังหวัดของระยองมาตลอดเวลาเป็นร้อยๆปีครับพระวิหารตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถานที่ประดิษฐานรูปหล่อครับของอดีตเจ้าวาดของวัดป่าประดู่ซึ่งรูปแรกที่เรามีชื่อปรากฏอยู่นะครับก็คือหลวงพ่อแหยวนะครับซึ่งเป็นเจ้าวาด ในยุครัชกาลที่ 4 ถึงต้นรัชกาลที่ 5 นะครับส่วนหลวงพ่อแอลนะครับก็อีกท่านหนึ่งครับ ที่เป็นอดีตเจ้าวาดแล้วก็เป็นเจ้าคณะจังหวัดของระยองเราด้วยนะครับก็ท่านจำวัดอยู่ที่วัดนี้ ท่านก็ได้สร้างคุณประโยชน์นะครับบูรณะวัดป่าประดู่นะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ได้รับการบูรณะในสมัยที่ท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดระยองครับ รูปต่อไปครับเป็นรูปหล่อของพระอริยคุณคณาทานนะครับหรือว่าหลวงพ่อลำยั่งยืนนะครับอดีตของท่านก็เป็นผู้ที่ สร้างโรงเรียนแกลงวิทยาถาวรนะครับที่อำเภอแกลงเมื่อก่อนท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดโป่งช้างเผือกนะครับแล้วก็ได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดป่าประดู่นะครับในตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัด ระยองนะครับ ก็ท่านได้สร้างคุณูปการนะครับได้ปฏิสังขรณ์วัดป่าประดู่นะครับในหลายรายการนะครับ องค์ต่อไปครับรูปต่อไปก็คือพระเทพคุณาทานหลวงพ่ออภัย นะครับ ท่านนี้ก็เหมือนกันนะครับท่านก็เป็นเจ้าคณะจังหวัดระยองต่อจากท่านหลวงพ่อหลำนะครับเป็นพระที่เป็นที่เคารพรักของพี่น้องชาวระยองนะครับแล้วก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัด ป่าประดู่นะครับ ซึ่งเป็นพระที่ได้รับการยอมรับนะครับเป็นที่เคารพสักการะของพี่น้องชาวจังหวัดระยองเป็นอย่างยิ่งครับ
ผมนายฉลาดสมพงษ์ ไวยาวัจกรวัดป่าประดู่พระอารามหลวง วันนี้จะนำเสนอ พระเจดีย์ศรีสปาวนารัตน์ซึ่งเป็นพระเจดีย์องค์แรกๆสมัยก่อตั้งวัดป่าประดู่เดิมชื่อวัดป่าเลไล มีอายุมานานหลายร้อยปี หลงเหลืออยู่ประมาณ2 องค์องค์ที่1ก็อยู่ที่วัดป่าประดู่องค์ที่2อยู่ที่โรงพยาบาลระยองซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชน รวมทั้ง ได้มีการบำเพ็ญ บุญเมื่อถึงวันสงกรานต์ทุกปีท่านเจ้าอาวาสก็จะสืบทอดประเพณีในการแห่ห่มผ้าองค์เจดีย์ศรีสปาวนารัตน์โดยมีพุทธศาสนิกชนรวมทั้ง พุทธบริษัทในจังหวัดระยองร่วมบำเพ็ญบุญในครั้งนี้โดยทั่วหน้ากันในวันสงกรานต์เป็นประจำทุกๆปี
ที่ตรงนี้ก็คือพระวิหารพระป่าเลไลนะครับพระป่าเลไลก็จะเป็นพระประธานของโบสถ์เก่า ของวัดป่าประดู่นะครับโบสถ์หลังนี้ถือว่าเป็นโบสถ์หลังแรกนะครับของวัดป่าประดู่พระพุทธรูปองค์นี้อายุก็ประมาณสัก300 ปีนะครับในสมัยกรุงศรีอยุธยานะประดิษฐานอยู่ในโบสถ์เก่านะครับภายหลัง นะครับเมื่อมีการย้ายโบสถ์นะครับโบสถ์จากตรงนี้ไปอยู่อีกที่หนึ่งตรงนี้ก็ทรุดโทรมไปครับทีหลังก็ได้รับการปฏิสังขรณ์จากขุนพานิชลาสินนะครับซึ่งท่านเป็นข้าบดีของเมืองระยองนะครับพระพุทธรูปองค์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูป คู่บ้านคู่เมืองของเมืองระยองนะครับเดิม วัดป่าประดู่ครับชื่อวัดป่าเลไลนะครับก็ชื่อตามวัดตามพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ ปาง วัดป่าเลไลนะครับก็ชื่อตามพระพุทธรูปองค์นี้ทีหลังก็เปลี่ยนมาเป็นวัดป่าประดู่เนื่องจากว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่ต้นประดู่ขึ้นมากนะครับแล้วก็ให้สอดคล้องกับชื่อของตำบลคือตำบลท่าประดู่ครับ และที่ตรงนี้เรียกกันว่าพระวิหารตาลขดนะครับประวัติความเป็นมาก็มีความเชื่อกันว่าณตรงนี้เมื่อก่อนจะมีต้นตาลอยู่ต้นหนึ่งลักษณะจะคดเคี้ยวมากนะครับ มีเรื่องเล่ากันว่าในคราวที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับมาประทับอยู่ณที่เมืองระยองนะครับตอนที่มากอบกู้ชาติเมื่อปีพ.ศ.
2310 ก็ได้มาประทับณที่ โคนต้นตาลต้นนี้นะครับแล้วก็เกิดอภินิหารขึ้นมาทำให้ต้นตาลซึ่งเป็นต้นตาลดีๆอยู่เนี่ยนะครับก็ทำให้คดเคี้ยวขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นชาวระยองก็ถือว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้คู่บ้านคู่เมืองของชาวระยองอีกต้นหนึ่งนะครับถ้าเราเลยจากนี้ไปก็ ที่วัดลุ่มก็จะมีต้นสตืออยู่นะครับต้นสตือก็ตอนนี้ ต้นก็ใหญ่โตมโหฬารนะครับแต่ต้นนี้ ต้นตาลขด ได้ตายไปแล้วนะครับเหลืออยู่นิดเดียวนะครับแต่ว่าชาวระยองก็รำลึกนึกถึงอยู่นะครับและที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่สำคัญที่หนึ่งของวัดป่าประดู่นะครับก็คือพระนอน นะครับพระนอนองค์นี้เนี่ยนะครับมีลักษณะพิเศษคือตะแกรงขวานะครับปกติแล้วเนี่ยส่วนมากถ้าเราเห็นก็ตะแกรงซ้ายนะครับ พระพุทธรูปองค์นี้สร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา นะครับก็ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์มาตลอดเวลานะครับเมื่อก่อนก็ไม่มีหลังคานะครับเพิ่งมาสร้างหลังคามาคุมเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองนะครับ ก็เมื่อ สร้างมาแล้วนะครับก็เป็นสถานที่ที่สานิกชนนะครับเวลามาที่วัดป่าประดู่ก็ได้มากราบสักการะ พระนอนองค์นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ สำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดระยองเราครับพระวิหารพระนอนนะครับนอกเหนือจากมีพระนอนแล้วเนี่ยนะครับในวิหารก็ยังมีพระบาทจำลองนะครับทำด้วยไม้อายุประมาณสัก200 ปีครับเดิมพระบาท อันนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่วัดจันทอุดมหรือว่าวัดเก๋งซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นวัดล้างนะครับ จากวัดล้างนะครับประมาณปีพ.ศ. 2500 นะครับ ก็ได้เอาพระบาทชิ้นนี้ครับจากวัดเก๋ง มาไว้ที่นี่เพื่อให้สานิกชนได้มาสักการะนะครับมาปิดทองนะครับก็ถือว่าเป็นสิริมงคลสำหรับคนที่มาที่วัดป่าประดู่ครับ ครับตรงนี้เป็นโบสถ์เก่า ของวัดป่าประดู่นะครับสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นโบสถ์หลังที่สองนะครับหลังแรกก็อยู่ที่พระป่าเลไลนะครับพระวิหารพระป่าเลไลนะครับหลังจากนั้นก็ได้มาสร้างที่นี่ในสมัยที่เจ้าวาดชื่อหลวงพ่อแอลนะครับซึ่งท่านก็เป็นเจ้าคณะจังหวัดด้วย สร้างประมาณปีพ.ศ.
2440 นะครับ แล้วก็ ภายหลังนะครับได้มีการสร้าง พระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมาซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าในคราวแรกตอนที่จะสร้างพระอุโบสถใหม่นะครับอุโบสถหลังนี้ทางเจ้าวาดก็ เนื่องจากว่าภูมิทัศน์มันจะไม่สวยก็อาจจะมีการทุบทิ้ง นะครับทีหลังก็ มีการเปลี่ยนใจนะครับ ไม่ได้มีการทุบทิ้งเนื่องจากว่า ได้หาวิธีการในการ เลื่อนพระอุโบสถนะครับองค์นี้ครับจากบริเวณเนี้ยนะฮะ โดยใช้เทคโนโลยีแบบโบราณนะครับช่างโบราณเนี่ยนะก็สามารถที่ ขยับขยายพระอุโบสถหลังนี้นะครับจากที่เดิมมาอยู่ณที่ปัจจุบันนะครับ หลังจากที่ พระอุโบสถหลังนี้นะครับไม่ถูกทุบ ก็ปรับปรุงนะครับบูรณะสวยงามและได้มีการลอดโบสถ์มีกิจกรรมที่สำคัญนะฮะถ้าใครที่มา ที่วัดป่าประดู่แห่งนี้ก็จะมีกิจกรรมที่สำคัญก็คือมีการลอดโบสถ์นะครับซึ่งการลอดโบสถ์ก็มีความเชื่อกันว่าถ้าลอดแล้วเนี่ยก็จะทำให้ สุขภาพ นะครับแข็งแรงก็มีความเชื่อประมาณนี้ครับนะฮะ ที่สำคัญอีกนิดนึงนะครับ ลักษณะของโบสถ์นี้นะครับ ช่อฟ้าใบละกาหรือว่าหน้าโบสถ์เนี่ยนะครับจะมีศิลปะที่มีลักษณะสวยงาม นะศิลปะที่สวยงามซึ่งหายากนะครับในจังหวัดระยองที่จะมีลักษณะสวยงามประมาณนี้นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับที่ท่านได้รับชมนั้นก็เป็นความเป็นมาของวัดป่าประดู่นะครับพระอารามหลวงนะครับเป็นที่ตั้งของวิไลสงฆ์มีพระพุทธรูปตะแคงซ้ายหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับปาฏิหาริย์ก็คือยมกปาฏิหาริย์นะครับแล้วก็มีการลอดอุโบสถเพื่อปัดเสนียดจันไรคุณไสย108อวมงคลติดเนื้อหนังมังสาแต่ใดมาก็หลุดพันสวาหายขอให้เป็นสิริมงคลนะครับ ช่วงนี้ของการแสวงธรรมท่านผู้ชมจะได้รับชมรับฟังเกี่ยวกับโอวาทธรรมจากท่านพระมหากุศลกุศลพัทโทเลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมืองระยอง วัดป่าประดู่นะครับและก็เจ้าคณะตำบลเชิงเนินขอเชิญท่านผู้ชมรับชมได้เลยครับ
เจริญพรอาตมาภาพ พระมหากุศลกุศลพัทโท เลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมืองระยอง วัดป่าประดู่พระอารามหลวง วันนี้ จะได้ นำคติธรรม อันเกิดจาก หลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นข้อคิดและเป็นแนวทางในการ ใช้ชีวิตประจำวัน ให้กับ ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ผู้ฝักใฝ่ ในเรื่องของธรรมะ ฉะนั้น จะได้ นำเสนอ ชีวิต ของคนเรานั้นถ้า อยากจะมีความก้าวหน้า ก็ต้องใช้ หลักธรรมในการนำไปปรับใช้ ให้เกิดประโยชน์และเกิดสุข ให้กับชีวิต ให้ชีวิตของเราได้ดำเนิน ไปได้อย่าง ถูกต้อง ฉะนั้น ชีวิตจะก้าวหน้า ไปได้นั้นจะต้องประกอบไปด้วย ความสุข5อย่าง ที่เราทุกคนทุกท่าน พึงได้ ปรารถนากันไว้ ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสเอาไว้ ในลำดับที่หนึ่ง คนเรานั้นก็ จะต้อง ปฏิบัติตนประพฤติตน ให้ ทำดีให้มีสุข ฉะนั้นการทำดีให้มีสุข ก็จะต้องประกอบไปด้วย การที่เราจะต้องละชั่ว เมื่อละชั่ว เราก็ต้องประพฤติชอบ ต้องประกอบไปด้วย ความเป็นผู้มีระเบียบ เป็นบรรทัดฐาน ในการที่จะ นำไปใช้ให้ก่อเกิดประโยชน์ กับหน้าที่การงานแล้วก็ สังคมรอบข้าง อย่างมีความสุขได้ อันนี้เราจะต้องทำดีให้มีสุขโดยการ ละชั่วประพฤติชอบประกอบดีแล้วก็ มีระเบียบวินัย ลำดับต่อมา ก็ เมื่อ เราละชั่วประพฤติชอบทำความดีแล้ว ชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่ มีแต่ความ มั่งมีสีสุขฉะนั้น เราจะทำชีวิตของเราให้มั่งมีสีสุขได้นั้น ก็จะต้องประกอบไปด้วย การที่เรามีความขยันหมั่นเพียร เรียกว่าขยันหา รักษาดี คบกัลยาณมิตรแล้วก็ ใช้ชีวิตที่พอเหมาะพอควร การที่เราแสวงหา มาได้ด้วยความเหนื่อยยากลำบาก เราก็ต้อง ใช้ สิ่งที่เราแสวงหามาได้นั้น ให้มีคุณค่าและก็มีประโยชน์ต่อตัวเราให้มากที่สุด ชีวิตของเราจึงจะ มั่งมีสีสุขอยู่ได้ เมื่อมั่งมีสีสุข เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสต่อไปอีกว่า เมื่อมั่งมีสีสุขแล้ว เราก็จะต้อง ทำตนประกอบตนเองให้ มีความสมบูรณ์พูนสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ในทางของฝ่ายฆราวาส ฉะนั้น การที่จะ ทำชีวิตของเราให้มีความสมบูรณ์พูนสุขนั้น เราจะต้อง ปฏิบัติตน ทั้งภายนอกและก็ภายในโดยเฉพาะเรื่องของจิตใจ โดยการ วางใจของเราหรือปฏิบัติใจของเรา ให้เป็นผู้มีความ โอบอ้อมอารี ประพฤติปฏิบัติหรือพูดอะไรก็ประกอบไปด้วย วจีที่ไพเราะ มีความอ่อนหวาน เมื่อ โอบอ้อมอารีวจีไพเราะ สังคมรอบข้างเราก็ควรที่จะสงเคราะห์ให้ดี ให้มีความสุข อยู่ได้ ชีวิตของเราจึงจะ มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความสมบูรณ์ เมื่อชีวิตมีความสมบูรณ์ อย่างเต็มที่เต็มเปี่ยม เราก็มีความ สุขทั้งกายสุขทั้งใจ บุคคลคนนั้นก็จะเป็นคนที่ มีแต่ความ อยู่ดีมีสุขฉะนั้นเมื่อเราอยู่ดีมีสุข เราจะต้องประพฤติตน ให้ เป็นคนที่ รู้จักคุณค่าของทรัพย์สิน ซึ่ง ทางโลกถือว่า เป็นสิ่งที่ มีความจำเป็นในการ ใช้ชีวิตประจำวันจะต้อง ใช้ชีวิตให้พอเหมาะพอควรอย่างนี้เป็นต้น เมื่อใช้ชีวิต พอเหมาะพอควรรู้จักคุณค่าของทรัพย์สิน โดยการประพฤติปฏิบัติตน ไม่ไป กู้หนี้ยืมสินใคร ไม่ไปติดหนี้ใครก็ จิตใจมันก็มีความสุขอยู่ในโลกของปัจจุบันนี้ได้เมื่อจิตใจมีความสุขมี ความแช่มชื่นมีความยินดีแล้ว เราก็จะเป็นผู้ที่ มีแต่ ความอยู่เย็นเป็นสุขนะ ทั้งในโลกปัจจุบันทั้งใน สัมปรายภพเบื้องหน้านู้นโดยการดูสังคมรอบข้างนะ เรียกว่ารักกันช่วยเหลือกัน มีอะไรก็ไม่ริษยากันไม่ ทำลายกันอย่างนี้เป็นต้นนะก็จะทำให้ชีวิตของเรา มี ชีวิตที่มีแต่ความสุขนะ จะก้าวหน้าไปได้อันนี้ก็เป็นคติธรรมฉะนั้น บุคคลจะทำอะไรก็แล้วแต่ เขาเรียกว่า ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่เต็มกำลังหรือจะทำความดีก็ ขอให้ ทำความดีให้ถูกที่ทำความดีให้ถูกคน ทำความดีให้ ถูกกาลเทศะทำความดีให้ถูกดี ทีนี้ เมื่อทำได้อย่างที่ว่ามานี้ชีวิตของเราก็จะ พบแต่ความสุขทั้งใน ปัจจุบันชาตินี้แล้วก็ยังเป็นวัตถุเกื้อกูลเอาไปใช้ ในสัมปรายภพเบื้องหน้านู้นได้ โดยเฉพาะเรื่องของกรรมนะ การกระทำที่ดีหรือไม่ดี เราก็จะต้อง มีการจำแนกฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสสอนเอาไว้เป็นภาษาบาลีว่า กัมมังสเตวิภาจติหีนปณีตตายะ กรรมย่อมจำแนกสัตว์หรือคนเราให้ดี แตกต่างกันไปนะณขณะที่เราทำกรรมก็ขอให้กรรมนั้นเป็นกรรมดีนะอาตมาภาพก็ ในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูโสภิตปัญญากรเจ้าอาวาส วัดป่าประดู่พระอารามหลวงเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองก็ขอ ฝากนะคติธรรม ในการที่ ท่านทั้งหลายจะได้ นำเอา หลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปใช้และก็ไปปฏิบัตินะให้ถูกต้อง ตามที่พระองค์ได้ตั้งความปรารถนาและก็ได้ฝาก หลักธรรมฝากหลักคำสอนของเราให้ เรานั้นได้ นำเอามาใช้และก็นำมาช่วยกันเผยแผ่ โดยเฉพาะเรื่องของ ศีลห้าณขณะปัจจุบันนี้นะนโยบายของรัฐบาลก็ พยายามจะ รณรงค์นะ โดยเฉพาะศีลห้า จะยกระดับจากศีลห้าเข้าสู่เรื่องของศีลธรรมฉะนั้น ศีลห้านะเป็นเรื่อง เป็นหลักในการประกันชีวิตได้ ศีลห้าเป็นหลักในการ ประกัน ครอบครัวได้นะศีลห้าเป็นหลักประกันสังคมได้แล้วก็ศีลห้า เป็นหลัก ในการ ใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถเป็นเครื่องสนับสนุน ให้คนเรานั้นได้ มีชีวิตที่ดีขึ้นได้โดย ก็เพราะเรื่องของศีลห้าถ้าคนไหนมีศีลห้าในชีวิตแม้เพียงข้อใดข้อหนึ่งก็สามารถที่จะ ช่วยให้ผู้นั้น ได้ มีความสุขนะหรือเป็นบรรทัดฐานเป็นบันไดไต่เต้าให้ไปสู่ภูมิธรรมที่สูงขึ้นไปได้เป็นอานิสงส์ของการรักษาศีลห้าฉะนั้นก็ ในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ขอฝากคติธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ สุดท้ายด้วย บุญญาราศีด้วย อำนาจคุณธรรมความดีที่ทางช่อง11ทางรายการ ได้ มา ทำสื่อออกรายการ เพื่อที่จะได้นำหลักธรรมเหล่านี้เอาไปเผยแพร่ให้เกิดประโยชน์กับท่านสาธุชนต่อไปก็ขอให้อำนาจพระสงฆ์ที่ได้ นำ หลักธรรมโดยการทำสื่อนี้ มา เป็นพลวะเป็นเดชะเป็นปัจจัยอำนวยอวยพรอำนวยอวยชัยให้ ช่อง11พร้อมด้วยทีมงานทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวัง สิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปโดยธรรมก็ขอให้สิ่งนั้น จงได้พลันสำเร็จพลันสำเร็จแก่ท่านทั้งหลาย จงทุกประการเทอญ
ครับท่านผู้ชมครับที่ท่านได้รับชมนั้นนะครับก็เป็นโอวาทธรรมซึ่งท่านพระมหากุศลกุศลภัทโทนั้นท่านเน้นย้ำให้เราตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีไม่ประมาทและท่านผู้ชมที่มาที่จังหวัดระยองนะครับขอเรียนเชิญมาที่วัดป่าประดู่พระอารามหลวงนะครับมาเพื่อที่จะกราบนมัสการนะครับขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็พุทธรูปตะแคงซ้ายหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับเกี่ยวข้องกับการปางแสดงยมกปาฏิหาริย์ มาลอดอุโบสถนะครับปัสเสด็จจันไลคุณไซ108อวมงคลต่างๆนะรวมทั้งรอยพุทธบาทนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงประทับเอาไว้นะฮะก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ชมมาที่วัดป่าประดู่พระรามหลวงได้เลยนะครับสำหรับรายการธรรมสัญจรในวันนี้นะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับธรรมสัญจรครั้งหน้าจะไป แสวงธรรมนะครับแสวงบุญแสวงธรรมได้เก็บความรู้นะครับต่างๆท่านผู้ชมโปรดติดตามเราอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ